นึกจะตายก็ตาย ตายง่ายตายได้
อืม โธ่
น่าจะดิ้นทรมานลูกๆสักพักก่อน
แม่
แม่ ไหนแม่บอกว่าแม่จะอยู่ ดูเขยดูสะใภ้ แม่บอกจะอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนเลี้ยงโหลนเลี้ยงโหลนด้วย
โอ้โหโอ้ยนี่ญาติเยอะเว้ย
อย่างทั้งไม่ทันมีหลานมีเหลนแต่มีโหลนแล้ว แม่ก็มาตายแม่ทำไม่ได้แล้วแม่พูดทำไมแม่พูดทำไม
โอ้โหน่าสงสาร
แม่จ๋าแม่ตายแล้วจ้า
แม่
ในบอกกับลูกล่ะว่าแม่จะไม่ตายอะไร แม่จ๋าแม่มาทิ้งลูกไอ้ต้องรับทุกข์ ขี้จุกเบเม
แม่
ขี้หกตัด
โอ้ย
มาเมื่อไหร่ระเบิด
ทำไม
จินตลาอืดไปแล้ว
แม่เป็นอะไรครับเนี่ย
แม่ตายจ้า
แม่ตาย
อย่าไปเชื่อมัน
ทำไม
แม่ผมเพิ่งขาดใจ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละไอ้ตายกับขาดใจเนี่ย ก็แล้วทำไมมันตายกลางลู่กลางทางนี้ล่ะครับ
หาข้างๆตั้งตายไม่ได้ เลยตายมันกลางทางเนี่ยเผื่อสิบล้อจะมาเสยเอาไปมั่ง
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหมายความว่าทำไมไม่เอาไปไว้วัด
ไม่มีตังค์ ซอยซอยมึงจำได้ไหม ต่อไปนี้ไม่มีใครแล้วนะไม่เหลือใครแล้ว เหลือแค่เราสองคนพี่น้องเท่านั้นก่อนแม่จะตายแม่เขาสั่งไว้ยังไง แม่ก็บอกว่ามึงเป็นลูกผู้หญิงอ่อนแอ
อืมใช่
พี่เนี่ยเป็นผู้ชายเป็นพี่
ถูกแล้ว
แม่เขาสั่งไว้ให้มึงดูแลกูให้ดีนะอีซ้อย
เฮ้ย นี่แม่มึงสั่ง
มึงอย่าปล่อยให้กูอดอยากนะอีซ้อย
เอ้นี่แม่มึงสั่งผิดหรือเปล่าวะเนี่ย
โธ่ ไม่น่าเลย
ทำใจซะเถิด
เนี่ยโบราณเขาว่ามันยังไงทิศเอ้ย
ว่าอย่างไร
ลูกสักสิบคนนะแม่คนเดียวเลี้ยงได้
ใช่
แต่แม่คนเดียวเนี่ยเลี้ยงไม่ได้ปล่อยให้แม่ตาย
อืม
ซื้อยานะไปทำงานไปทำงานเนี่ยส่งเงินมาให้ซื้อยากิน
ก็ดีแล้ว
ซื้อส่งมาให้ซื้อยาก็ไม่เคยซื้อ
ทำไม
ไม่ซื้อยากิน
อ้าวแล้วซื้อยาอะไรอ่ะ
ซื้อยาย้อมผม
เอา
ดูเนี่ยกูจะป่วยยังไงก็ช่างข้างในจะเน่าเป็นหนองยังไงขอให้ผมกูสวยไว้ก่อนนี่สีสีม่วงเนี่ย
<laughs>
สีม่วงเนี่ย แม่ มึงรู้ไหมที่กูเสียใจเพราะอะไร
ทำไมยังเสียใจอะไรขนาดนี้
กูกับแม่เคยได้เสียกัน
เฮ้ย
เล่นไพ่เล่นไพ่
อ๋อ
เคยเล่นไพ่กัน
ไพ่อะไรอ่ะ
เล่นไพ่สมสิบ
อ๋อ
กับแม่กูเนี่ยสู้แม่กูไม่ค่อยได้
เออเออ ทำไมอ่ะ
แกเดี๋ยวถก เดี๋ยวถก
อ๋อแกเล่นเก่งอ่ะสิ
แกถกอย่างเดียวเลยกูไม่กูไม่เล่นกูเปลี่ยน
เออเออ เออ
กูเล่นดัมมี่มั่ง
ดัมมี่เหรอ
พอเล่นดัมมี่กูเดี๋ยวกูก็ปี้กูก็ปี้อย่างนั้นอะ
ปีอะไร
ปี้หัว
เออก็บอกปีหัว
กูเปลี่ยนมาเล่นสมสิบแม่กูก็ถกพอเล่นดัมมี่กูปี้
เออ เออ เออ
แม่กูถกกูปี้
โอ้โอ้โห
ถกปี้ถกปี้อยู่เงี้ย
โอ้ นั่น
บางทีแม่ไม่ถกกูก็ปี้
ปีอะไร
กูโกงกูโกง
อ๋อ
โกงแม่กู
โอ้ยมึงนี่
โถแม่เอาไงดีไอ้ที่ได้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
โถ
เอาศพแม่ไปไว้ที่วัด
โถตายแป๊บเดียวนาซีดเชียว
นาอยู่นี่
เอา กูถึงว่านาทำไมเป็นลบเล็บขบ
โอ้ โห
เอาไง
เอาไปไว้ที่วัดเดี๋ยวค่าใช้จ่ายยังไงเดี๋ยวฉันจัดการให้
นะ อีซอย ไปไปกราบลาแม่ลำลาตาลำลา
ลำลา
ระวังน้ำตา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 จะจะไปโดน
น้ำน้ำตาจะโดนแม่นะแม่จะเป็นห่วง
เออเดี๋ยวเปียก
เอา มันมีเรื่องไงแล้วน่ะ
เอาอีซอยกูให้ลำลา
ลาแม่ซะ ครั้งสุดท้าย
ลำลาแม่ เอามึงทำอะไรกูให้ลำลา นี่มึงข้ามควรแล้วเนี่ย
เอาแล้วเขาลายังไงเล่า
ลำลาแม่บ๊ายบาย
ใครเขาลากันอย่างนี้วะเนี่ย
ไปแม่ กูจะไปไหวไหมไอ้ทิศ
เอาก็แม่แก
เอาไปทีละกิโลได้ไหม
คนนั่นเนี่ยไม่ใช่หมู
มันจะไปไหวไงเนี่ย
เอาค่อยๆอุ้มไป
เอาไปฝากไว้ที่วัดกันนะ
เออ เอาไปไว้ที่วัดก่อน
แม่
โอ
ใหญ่ใหญ่ก่อนตายนี่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
้ โอ้ยใครพาใครไปวะเนี่ยเฮ้ย เออ ชีวิตคนเราเลือกเกิดกันไม่ได้
เออฝากฝากไว้ที่วัดก่อนหลวงตาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตังค์ก็ไปจัดการ
เออ
อ้าว
เอา
ของใครวะเนี่ย
เออ ไม่ไม่รู้
เฮ้ย ลักษณะจะดวงดีแล้วเฮ้ย พอแม่ตายแล้วดวงดีเลยกูเก็บอะไรได้ไม่รู้เนี่ยในนี้อาจจะเป็นทองคำ
ทำไมวะน่ะ เฮ้ย
หรือไม่ก็เงินใครเขาขโมยมาซ่อนเอาไว้
เอ้ยมีข่าวเห็นมีข่าวลงอยู่
เฮ้ยอย่าแจ้งตำรวจ
ไม่แจ้ง
เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวแบ่งให้
มีเหี่ยวด้วยเหรอ
สามเอี่ยวเลยสามเอี่ยวเราเลย
อ้าวดวงดีไปแล้วเราเฮ้ย เฮ้ย
เอามึงเอาไป
เออ
นี่พักมากู
เออ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ของกูนี่มา
เอ้า
ไอ้มักง่าย รูปร่างหน้าตาก็ดีสูสีกับกู
อุ้ย
จะมายุให้กูขโมยของกูเองซะแล้ว
ก็นี่แกจะให้ฉันเองนะเนี่ย
อีสร้อยมึงก็ไม่บอกของกูเนี่ย อีห่ายืนดูเฉย เออ
แล้วจะยังไงกันต่อไปนะครับสองคนพี่น้อง
ต่อไปนี้ผมสองคนพี่น้องก็ต้อง
ทำอะไร
ล่อนไปเรื่อยครับ
ไม่มีที่อยู่ที่อาศัย
ไม่มีครับ
ถ้าอย่างนั้นไปอยู่กับฉันวันนี้ฉันมาหาคนใช้
หาคนใช้อีสร้อยนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ใช่ จะนั่งทำไมวะน่ะ
เออ ช่วยเอาผมไปทำงานด้วยนะครับท่านเจ้าคุณ
ถ้าจะคุณไหนแล้ว
ครับผมทำได้ทุกอย่างแล้วคุณผู้ชาย
<laughs> ไม่ใช่คุณผู้ชาย
เออ
ถ้าจะคุณก็ไม่ใช่
เอา
ฉันก็คนใช้เหมือนกัน
อีสร้อยลุกขึ้น
เอาลุกทำไมวะน่ะ
มึงไหว้กูคืนเลยนะ
จะไหว้คืนทำไมแล้ว
ก็มึงบอกมาหาคนใช้
มาหาคนใช้ให้เจ้านายเขา
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างหนักไม่เอาเบาไม่สู้กูนี่แหละ
แล้วจะเอาไปดีไหมเนี่ย
ทำได้ทำได้
ถ้าทำได้ตามมามีงานทำแน่นอนตามมาตามมา
เอ้ยไปเว้ยไปอีต้อยไปไปไป
ไม่ใช่ มุสา หน้าตายังใส นี่แหละแม่ไม้ คนสวย ความสวยเหลือล้ำแถมร่ำรวย ใครเห็นละถวยสันเทิม หนุ่มๆก็มองจ้องสมัคร จะขอความรักแม่ไม้ ฉันก็บอกปัดตัดไป ไม่เอาใจใส่ ส่งเสริม เรื่องผัวใหม่ ไม่อยากมี กลัวได้ไม่ดี เหมือนเดิม
จิ๋มไหว้คุณนายด้วยเจ้าค่ะ
ยายก็ไหว้ด้วยค่ะ ฉันเองก็คุณนายสมศรี ผัวตายไปตั้งนานแล้วเป็นแม่ไม้มีลูกชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าประสิทธิ์คุมบริษัทอยู่ที่กรุงเทพและก็ยังมีศรีสะใภ้อีกคนหนึ่งว่าชื่อว่าอุสา และตอนนี้ก็ยังมีคนใช้คนชื่อว่าแสนดูสิ นี่เธอสองคนคิดดูนะฉันให้เจ้าแสนเนี่ยออกไปหาคนทำครัวมาเพิ่มและป่านนี้แล้วยังไม่กลับเข้าบ้านเข้าช่องสักทีเลย
ใช่เจ้าค่ะคุณนาย ป่านนี้ทำไมพี่แสนไม่ยอมกลับมาสักทีก็ไม่รู้
ถึงหรือยังวันเนี้ย
ถึงแล้วบ้านหลังนี้เลยแหละ
หลังนี้นะ
ใช่
เออเดี๋ยวฝากด้วยนะฝากเลยนะ
เดี๋ยวรออยู่นะก่อน
เออ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในมาบอกคุณนาย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เงินเดือนเท่าไหร่วะ
เอ้าเดี๋ยวค่อยคุยกับคุณนาย
เออเออเออ
รอก่อน
เออ
ทะเลทลายจริงๆดูเธอ
สวัสดีครับคุณนาย
อ้าวกำลังบ่นถึงอยู่พอดีเลยกลับมาแล้วเหรอ
ครับ
แล้วได้ไหมล่ะที่ให้ไปหา
ได้ครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ได้มาทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยครับ
ฉันบอกให้เอาคนเดียวผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี
เฮ้ย
เขาเป็นพี่น้องกันนะครับคุณนาย
ทำไมนานจังวะเนี่ย
สงสารเขานะครับ
สงสารขี้สงสารคนจริงๆรู้หรือเปล่าข้าวของแพงจะตายตอนเนี้ย ไปพามาสิงั้นน่ะไหนๆพา
เอ้าว่าไง
ครับครับ
มาแล้ว
วะเนี่ย
โอ้ย
นี่ไง นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวขี้เกียจรอเดี๋ยวกูไปทำเลยนะ
สวย อ้าว
งานยิ่งหายากอยู่
ใจเย็นหน่อยสิตอนนี้คุณนายบอกให้เข้าไปได้แล้ว
ให้เขาไปแล้ว
ใช่
เออซ่อนอยู่ที่ก่อนเดี๋ยวเข้าไปก่อน กูนายใจดีไหม
ใจดี
มันจะไปไหนแล้ว
ดูบอกให้หาคนเดียวพามาทั้งพี่ทั้งน้องแล้วดูสิข้าวของก็แพงสมัยเนี้ยตายตาย ว้าย อุ้ ตายแล้วนี่นี่นี่ลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้เลยขึ้นมายังไงเนี่ย
อ่ะ
นี่
ขึ้นไม่ได้หรอ
ขึ้นไม่ได้
อ่ะและไอ้นั่นบอกใจดี
อืม ยังยังบอกให้ลงไป แน่
แม่
บอกให้ลงไปใครบอกให้ขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ยังไม่ให้ขึ้น
ยังไม่ให้ขึ้น
แล้วจะให้ขึ้นตอนไหนก็สะกิดนะครับ
กิดละ
ดึกดื่นยังไงผมก็ขึ้นได้
ขึ้นอะไร
ขึ้นมาทำงานเลยครับ
รู้ได้ไงว่าฉันจะรับอะฮะ
ไอ้นั่นบอกใจดี
อืมสู่รู้จริงๆ
ครับ
ชื่ออะไรละเราอะ
สวยครับ
ตายแล้วดูสิตาถึงจริงๆเลยอืมขอบใจนะจ๊ะที่ชม ชื่ออะไรเราอะชื่ออะไร
สวยจริงๆครับ
ดูสินี่ดูดูตายแล้วดีดีดีชอบจังเลยคนชมอย่างเงี้ยรู้หรือเปล่าไปทางเหนือคนทางเหนือเขาก็ชมว่าฉันสวยไปทางใต้คนทางใต้เขาก็ชมว่าฉันสวยขอบใจนะจ๊ะที่ชม
ใครไปชมอะไรมันวะนะ
<laughs> ชื่ออะไร ชื่ออะไร แกชื่ออะไร
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ
เอายังไง
เดี๋ยวผมจะงัดไอ้นั่นของผมให้ดู
ว้าย
อะไร
งานอะไร
บัตรประชาชน
เออ
อ๋อ
ผมชื่อสวยครับ
ฮะ
นายสวย
ชื่อสวย
ครับ
ก็นึกว่าชม
คอควายวอแหวนยอยักษ์
เฮ้ย
คออัวครัวครัวยอสวย
เฮ้ย
สอเสือสิ
ครูกูสอนเนี่ย
มึงอยู่โรงเรียนไหนเนี่ย
บักหำวิทยาคม
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว เฮ้ย
คออัวครัวครัวยอสวย
เฮ้ยไม่ต้อง ไม่ต้องสะกดแล้วรู้แล้วว่าชื่อสวยอ่ะ
ต้องสะกดครับชื่อผมเฮี้ยนมาก
เฮ้ยไม่ต้องมาเฮี้ยนตรงนี้เลย
ต้องสะกดเอาไว้ครับ
ไม่เอาแล้วรู้แล้วชื่อสวยอ่ะ
ครับ
เคยทำงานทำการที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าเราอ่ะ
เคยครับ
เคยเหรอ
เคยทำงานอยู่บ้านนายอำเภอ
โหบ้านในอำเภอเลย
ครับ
อยู่กี่เดือนแล้วเนี่ย
สามวัน
ฮะ
พอวันที่สี่เขาแจ้งตำรวจจับ
ทำไมอ่ะ
ติดคุก
เป็นอะไรติดคุก ทำอะไร
ข่มขืนเจ้าของบ้านขี้แตกคาส้วมเลยครับ
ตายแล้วไอ้แซม
ครับ
โอ้โห
พามาจากไหนเนี่ยพาไปเก็บอย่างเก่าเลยนะ
ขี้กระจายเลยครับ
ไปเดี๋ยวนี้เลยมาจากไหนกลับไปทั้งนั้น
ผมเป็นคนอย่างนี้สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไร
เจ้าของบ้านเขานั่งขี้ไม่ปิดประตูส้วม ผมได้กินขี้ไม่ได้กดอารมณ์
อุ้ยมีอย่างนี้ด้วย
ครับ
เฮ้ย
ไม่ไม่ทำแล้วครับไม่ทำแล้วนิสัยอย่างนั้นเลิกแล้วเลิกแล้วครับ
เลิกแล้ว
ครับไอ้ที่เหลือเนี่ยสันดาน
โอ้ย
เนี่ยสันดานของผมเลยนะครับ
โอ้ย ไอ้สวยสวยสวย สันดานเนี่ยหนักกว่านิสัยนะ
เหรอ
เออ
ครับเอ๊ะแล้วคุณนายชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อ ฉันเนี่ยชื่อว่าคุณนายสมศรีจ้า
สมศรี
จ้า
เฮ้ยกะหรี่นี่วะ
เฮ้ย
คุณนายมึงเป็นกะหรี่
ไอ้สวยมึงเอาอะไรมาพูด
มันบอกกู
ใครบอกมึง
ไอ้ยิ่งยง
มันบอกว่ายังไง
มันบอกว่าข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามปีคิดว่าไปได้ดีสมศรีต้องไปขายตัวขายตัวนะกะหรี่นะวะ
เฮ้ยคนละสีกันแล้ว นี่เมียข้าราชการเก่า
นั่นมันสมศรียิ่งยงฉันเนี่ยสมศรีเมียข้าราชการเก่าผัวฉันเป็นข้าราชการจ้าจะบอกให้
อ๋อ อ๋อครับครับ
คนละสี
เฮ้ยคนละสีแล้ว
เอ๊ะแล้วจะรับไหมเนี่ยครับ
เอา
แน่เนาะมากับใครล่ะเนี่ย
มากับน้องครับ
มากับน้อง
ครับ
พาน้องมาสิ
ผมมีกันสองคนพี่น้อง
อ๋อ
ผมเป็นคนโต
อืม
คนหัวปีตายไปแล้ว
เอ้ย
อ้าวคนโต
ครับ
มีกันสองคนพี่น้อง
ผมมีสองคนพี่น้องครับผมเป็นคนโตครับ
อ่ะ คนโต
คนหัวปีตายไปแล้ว
อ้าวแล้วใครอ่ะ
หัวปี้มาจากไหนกันเนี่ย
เออ
มาจากต้นกล้วย ถูกตัดขาดเลยคอขาดเลยครับ
โอ้
นะฮะ รับไปไหมครับเนี่ย
ไปพาน้องมาก่อนสิ
ครับผม <laughs> ครับ ใช่ใช่
โอ้
เฮ้ยโชคดีโชคดีแล้วโชคดีแล้ว
ว่ายังไงพี่
เขารับคุณนายรับแล้วเดี๋ยวเข้าไปเลยเข้าไปเลย
แสนพาใครมาเนี่ย
จริงเหรอ
เออเข้าไป
อือหือ
ทำ อ้าวของใครวะเนี่ย
เอาอีกแล้ว
อ้าวของกูนี่มา ไอ้มักง่าย จะให้กูโกงของกูเอง ไปไปเข้าไป
นี่กูคิดดีหรือเปล่าวะเนี่ยกูพางมา
ทำตัวให้ดีนะมึง
จ้ะพี่
ด้วยเนี่ย
นั่งใกล้นั่งใกล้นั่งใกล้ ไปใกล้ น้องครับ
น้องสาว
ครับ
อืมชื่ออะไรเราอะ
ชื่อสร้อยค่ะ
ชื่อสร้อย พ่อแม่มีหรือเปล่า
เออ พ่อแม่ เออ แม่ตายแล้วจ้ะ
โอ้ยแม่ตายแล้วบ้านช่องล่ะ
ไม่มีจ้ะ
บ้านช่องก็ไม่มี โถน่าสงสารจังทำครัวเป็นหรือเปล่าสร้อย
ทำไม่เป็นหรอกครับมันไม่ใช่ช่างไม้เลยครับ มันตอกตะปูเลื่อยไม้ไม่เป็นเลยครับ
เนี่ย
พ่อแม่ไม่เคยสอนมา
ที่ฉันถามว่าทำครัวเป็นนี่หรือเปล่าเนี่ยหมายถึงว่าทำกับข้าวกับปลาเนี่ยเป็นหรือไหม
อ๋อเรื่องทำกับข้าวอย่างนี้ครับอย่างนี้ไม่ใช่คุย
เหรอ
ก่อนจะมานี่เป็นแม่ค้าขายข้าวแกงมานะครับ
เป็นแม่ค้า
เป็นแม่ค้าขายข้าวแกง
โอ้โห
ไม่อยากคุยไม่อยากคุยนี่ทำไว้เลยทำไว้เลยเต็มเครื่องทำไว้เต็มหม้อเปรี้ยเลย
ก็ต้องอร่อย อืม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 
ทักประมาณตีห้าหาบเอาไปขาย
อืม
อุ้ยหมดเกลี้ยงหมด
เที่ยงเที่ยงหาบกลับ
ไม่เหลือเลยหมด
เหลือเต็มหม้ออย่างเก่า
หมดเลย ทำไมล่ะนะ
ทำไมอ่ะ
ของอร่อยไม่ขายให้ใครเอาเก็บมากินเอง
เอา
แล้วทำเคยได้กำไรบ้างไหม
โอ้ยบางวันทำไม่แกงไม่ครึ่งหม้อ
ครึ่งหม้อ
ตีห้าหาบเอาไปขาย
เออ
เที่ยงเที่ยงหาบกลับ
หมดเลย
หมดอีก
เต็มหม้อปลิ
เอาทำไมอะนะ
แกงมันบูดฟูขึ้นมา
ตายแล้ว
อ่ะแล้วแม่ครัวคนเก่าอยู่ไหนแล้วครับ
แม่ครัวคนเก่า
ครับ
จะบอกให้เนี่ยเนี่ยโน่นโน่นโน่นเจ้าแสนโน่น
ผู้ชายโอ้ยมันจะไม่ได้เรื่องอะไรผู้ชายทำครัว
ก็น่าละสินี่สวยจะบอกอะไรให้นะ
ทำไม
กับข้าวที่ให้ทำง่ายๆเลยต้มจืด
ต้มจืด
เออให้ให้ต้มจืดนะมันก็จืดจืดซะจริงๆต้มจืดว่าง่ายแล้วนะ
โอ้ย เออ
ไข่ทอดให้ให้ทอดไข่ให้กินรู้หรือเปล่าดำดำ
ทำไมครับ ผู้ชายก็อย่างเงี้ยเป็นธรรมดานะครับของผมขนาดไม่ทอดยังดำก็เลยคือเลย
ไข่อะไร
ไข่ปิ้ง พกมาสองลูก เดินมา ก็ทบกันเปลือกตลบปอกเปลือกหมด คุณนายสักลูกไหมครับ
เอ้ยไม่เอา
ครับ
เก็บไว้กินนะเหอะ
เอ๊ะคุณนาย
อะไร
ที่สองคนนี่ใครครับ
คนใช้ในบ้านนี้เหมือนกัน
เหรอ นึกว่ามานั่งโชว์รูปร่างชื่อ
อยากจะรู้จักเหรอ
ครับชื่ออะไรครับ
อ่าบอกเขาสิ
ชื่อจิ๋มจ้า
ชื่อจิ๋มนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะผมผมผมเด็กใหม่เด็กใหม่และคนนั้นแหละครับ
จ้า จ้า
ชื่อใหญ่จ้า
ชื่อยายอ๋อครับครับครับยังไงมีอะไรตักเตือนสั่งสอนผมได้นะครับคุณจิ๋ม
จ้า
ใหญ่ ครับครับ
มีอะไรก็ถาม
คุณนายสมศรีจิ๋มใหญ่
ฮะ เจ้าฉันไม่เกี่ยวทำไมเรียกสองคนมันก็เรียกไปสิมันเรียกอะไรฉันด้วยล่ะ
ขี้เกียจเว้นวรรคครับเรียกควบไปเลย
เนี่ยเนี่ย
จิ๋มคุณนายใหญ่
เนี่ยบอกไม่ให้เราเรียกรวมคนใช้ก็อยู่ส่วนคนใช้คุณนายก็อยู่ส่วนคุณนายจะเรียกรวมกันทำไมล่ะ
อ้าวเอ๊ะผิดตรงไหนวะเนี่ย
ต้องเรียกรวมแล้ว
ครับ
สร้อยเป็นอันว่าฉันน่ะรับเธอสองคนเข้าทำงานในบ้านหลังนี้แต่ตอนนี้จะมืดจะค่ำแล้วเงินเดือนเงินดาวเดี๋ยวค่อยคุยกันวันหลัง แสน
ครับ
ไปหาห้องปัดที่หลับที่นอนหาให้เขาให้เรียบร้อยเลยนะพรุ่งนี้ค่อยคุยกันตามสบายเลยนะหนู
ครับคุณนาย
ขอบคุณมากนะคะคุณนาย
นะ
ขอบคุณครับคุณนายเจมส์ใหญ่
บอกว่าไม่ต้องเรียกรวมกัน
เอ๊ะเรียกชื่อก็ไม่ได้ สบายแล้วสบายแล้วแล้วเออมีที่อยู่ที่อาศัยขอบใจไว้ขอบใจ
ไม่เป็นไรเต็มใจช่วย
เอ๊ะมึงมองน้องกูจัง
สร้อยคอ เลื่อมใส น้ำใจไม่สูญ
เอ๊ะทำไมมึงยิ้มมองน้องกูจัง
อะไรแล้วเนี่ย
ไม่ลืมพระคุณพี่แสน บุญคุณพี่นัก หนักแน่น คนเชื่อพี่แสน ไม่เสีย
ไปไปเข้าใจไว้เข้าใจไว้ไปไปไปเดี๋ยวไปพัก มึงชอบน้องกูไหม
เปล่า
ไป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 
แปลกใจจังเลยไอ้แสนไม่เคยมีรักแต่เดี๋ยวนี้ มันชัก จะรู้ แสน ไม่ใช่ชาย ใจเจ้าชู้ ยืนขนลุกสู้ใจเสีย เมื่อไอ้แสนมองสร้อยน้องมากๆไอ้แสน ชักอยาก มีเมีย
ตัวเราอุตสาห์ ค่า สดใส มีผัว รักใคร สุขี รักษา ระดับคู่กับความดี รับรองไม่มี ใครเหมือน ผัวไม่ เลวไหล ให้ความรัก ผิดถูกคอยตัก คอยเตือน ฉันเองมีชื่อว่าอุสา อุสานี่ไม่ใช่ตัวเปล่าแล้ว มีผัวก็คือคุณประสิทธิ์ อุสานะมีอาชีพเป็นนางพยาบาล ส่วนคุณประสิทธิ์ มีอาชีพเป็นทนายความ ครอบครัวก็อยู่กินกันมาตั้งหลายปีแล้ว มีเงินทองมากมายมีความสุขดีแต่ว่าสิ่งที่ขาดไปอย่างหนึ่งก็คืออุสากับคุณประสิทธิ์ยังไม่มีลูกด้วยกันสักทีเลย อาจจะเป็นเพราะว่าอุสากับคุณประสิทธิ์นะทำงานหนักจนเกินไป เครียดมากก็เลยทำให้ยังไม่มีลูก เฮ้ยทุกวันนี้ก็เหนื่อยไม่มีเวลาจะพักผ่อนเลยวันนี้ คุณแม่นะโทรมาบอกว่าคิดถึงคุณประสิทธิ์อยากให้คุณประสิทธิ์นะไปเที่ยวหา อุตส่าห์ตั้งใจเขาไว้แล้ววันนี้ลางานครึ่งวันเดี๋ยวจะไปบอกคุณประสิทธิ์จะดีกว่าแล้วจะได้ไปทำงานต่อ เดี๋ยวไปเลยดีกว่า